เจอเกมที่น่าเล่นสุดๆไปเลย ไหนดูหน่อยโว้ หนูไม่มี Robux เลย อืม มีวิธีให้มี Robux ฟรีบ้างไหมเนี่ย อุ้ย นั่นน่ะไม่ใช่หูฟัง เนี่ยไม่ใช่หูฟังแต่มันก็น่ากลัว นี่จะมี flashlight แล้วก็ กลัวน่ากลัว แต่ไม่เป็นไรหนู หนูมี หนูไม่มีอะไรเลย เออ จะชวนเพื่อนก็ไม่ได้ด้วยซ้ำเพื่อนหนูอยู่ในเกมนี้นะ ขอเปิดไฟเลย มันแหลกมาก คืออู้อู้ ทุกคนหายกันหมดเลย ว่าควา ไอ้นี้เนี่ยมันจะไม่อะไรใช่ไหม เออเก็บได้ด้วย โกคาโคล่าหนูมีแล้วโกคาโคล่า วิ่งแล้วคอม วิ่งเร็วสติแตกสติแตกเกมมันอะไรอยู่แล้วแต่หนูวิ่งก่อนหนูวิ่งก่อนหนูวิ่งก่อนอืมดื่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 ม ดับเปิดดรอปของ ต้องไปหยิบของบ้าเปล่าวะ <laughs> น่ากลัวมาแต่ไกล มันดื่ม ต้องดื่มก่อน เห็นไหมตาแดง แต่เกมนี้ยังต้องย่องย่อง พบแผนลึกลับ รายการ อืม เกมนี้หนูไม่เคยเล่นนะเพิ่งเล่นใหม่ๆ แต่ต้องดันสิ่งที่หนูรู้ คือ หนูวิ่งแต่ดินแตก จอยัง คือแบบหนูเกลียดไอ้ตอนแอคชั่นนี้มากเลยเนี่ย ขอยืนหน่อยนะ อู้หนูเกลียดไอ้ตรงที่ภาพมันขยับ ต้องก้มตลอด ภาพขยับแล้วมันรู้สึกไม่มั่นใจอย่างสุดแรง หนูควร หนูควรต้อง อ๋อ มัน เออ ขอบคุณมากค่ะเพื่อน คือตำตองนะเพื่อน ถ้าจะดื่มโซดาไม่ได้ด้วยซ้ำ นั่นมีของไหม แน่นอนมีซับไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ อือฮึ อ่านไม่ออกอย่า ทำไมทุกคนนั่ง กันหมดเลยแล้วดิฉันกระโดดไม่ได้ จุบ จุบ ฮึบ เออปุ๊กกิ๊ก ฮึบ ฮึบ แน่ใจนะว่าตรงนี้จะเปิดไป กลัวตัวเองนะ จะดื่มโคลาไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ต้องการดื่มสิ่งนี้ไม่ต้อง สิ่ง นี้ตอนคุณไม่ต้องการสิ่งนี้ในตอนนี้ หนูกัดฟันเพราะว่าตายแล้วไอ้ เพิ่มพันพบผ้า พบแผนลึกหลายอันตรายทั่วเลยไม่หนังมันไม่มีเช้าหรอ อู้ เกมนี้ทำได้เอาเรื่อง พูดตรงๆนะ อู้อู้เหมือนเขาจะเลย ตื่นตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น แต่เราจะไม่ไปไหนเลยเหรอเห็นอยู่ใกล้ๆจุดเซฟขนาดนี้ แต่หนูจะไปเพราะถ้าพูดถึงเนี่ย วิธีไลฟ์สดทำยังไงนะ ไม่รู้ แต่ไอ้นี้มันวิ่งมา เช้าแล้วเหรอ คุณรอดได้ชีวิตได้หนึ่งร้อยอู้ ทุกคนวิ่งไปตรงนั้นกันหมดเหรอ วัวมันป่าแบบนี้เอง อุดมสมบูรณ์อู้อู้อู้วิ่งมันแบบ หนูเกลียดการอิเล็กชันตอนวิ่ง ไม่ต้องดื่ม เออร้านค้า เข้มอยู่ตรงนู้น ประกาศไปนะคะหนูจะดื่ม กด ไหนก่อน อืม ตั้งแต่หนูมาเล่นเกมนี้มันเหมือนเกมหนึ่งอะวะเกมหนึ่งอะเกมไอ้นุที่เคยเล่นตอนที่แล้วอะ โคตรน่ากลัวแท้จริง แต่ต้องรีบไปแล้วก็รีบไป มันลึกตรงไหนวะ แน่ใจนะมันตรงนี้ใช่ไหม อู้เสียงหนูก็หายใจเพราะน่ากลัว อ๋อที่ ตรงนี้เอง ไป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  Let's fucking go ไม่ใช่เดียว กี่นาทีแล้วไม่รู้ โอ้แต่จออย่างค้างอ่ะ มือถือนี่แพงมากเลย มันต้องแข็งแรง เออ ไม่ซื้อมาแล้วตอนนี้เป็นเด็กใหม่อยู่หนูไม่รู้ว่าตอนนี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้ หืม อ๋อ อ๋อ
You must be really desperate, huh?
ตก ขอเอากล้องออกไปตรงนี้แป๊บ มันมีแบบบ้านด้วยสุดยอด สุดยอดเลย อยากอยู่ด้านในนะ อยู่เก็บ อืม ดึกพอดี เตรียมผ้าไปเลย คือ ก็จะเจอกับผ้ากับแบบแบบแบบ เราต้องหนีนะ โอเคเรามีเวลาอีกเท่าไหร่ไม่รู้แต่หนูดูไม่ออกจากเวลาของหนู มัน มันไม่อันตรายใช่ไหมถามจริงเนอะ ปิดไว้ก่อน ปิดดิ ปิดปิดแล้วคนอื่นส่วนใหญ่ที่จะเปิดด้วยนะ ไอ้นี่ไปเข้านอน ทิ้งให้เราอยู่คนเดียวใช่ปะ กับดักแน่ งานเข้าแล้วไฟแตก ไฟแตก โอ้ my god โอ้ my god เอ้ย ไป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  น่ากลัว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  บอกแล้วว่าอย่าพามันเปิดไฟ ผู้ของหาย ไม่คุ้มค่าเลยนี่นาฬิกาเก้าสิบบาท แต่มันก็คงคุ้มค่าอยู่หนูต้องมาอยู่ตรงนี้ กัดฟันเลย ลงในพุ่มไม้ได้ ฉันน่าจะหลบตรงนี้แหละ มันมันมาเปิด เปิดไฟเลยถ้ามันเจอหนูอ่ะ อ่า มันขึ้นจากที่สูงไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ไปไปไป อย่ากลัวใช่ไหม กระโดดลง I'm dying. อืม เสียเขาอ่ะ ไอ้นี่จะตายยัง ขึ้นรถไฟครับ ท่านผู้ชมตอนนี้หนูมีผ้าพันแผลแล้ว ตอนที่เล่นเบบี้เอมิโลหนูมีใจกล้าสุดๆไปเลยนะ แต่ต้องมาติดการเรียนนั่นแหละ หนูไม่เคยใจกล้าแบบนี้มาก่อนที่หนูจะเล่นได้เลย มันเหมือนกับไอ้การ์ตูนหนึ่ง ไอ้นี่เปิดได้ รู้ก็ตายเพราะกอดตัวเองเลย ตรงนี้กันไหมตรงนี้กันไหม ดูรอดอยู่คนเดียว คือเรารอด คือหนูรอดอยู่คนเดียว ขนลุกมาก คือแบบนี้ นี่มันไม่นี่หนูหนูถู กหรือเปล่าวะที่หนูเลือกเกมนี้มา หนูรู้สึกผิดมากเลยที่เลือกเกมนี้ รู้สึกผิดอ่ะ ฮะคืออะไร ให้ฉันทำก่อนได้ไหม โอ้ อ้าว อืม ร้านค้าแถวไหนอ่ะ หนูผิดมากเลยนะไอตอนวันนี้เนี่ย เพื่อนหนูควรไปร้านค้าดีไหมนะ อืม ดูนาฬิกาไปแล้วหนูต้องซื้อไอ้ ที่น่ากลัวจับผีนั่นกับนาฬิกานะทุกคน ก็ซื้ออะไร
You must be really desperate, huh?
ใช่ คือฝาเครื่อง อืม แข็ง คือมันต้องรีบกลับไปตรงนู้นด้วยนะ กลับไปกันเถอะ คิดว่าจะไปสำรวจบ้านน้องด้วยซ้ำ เราตายแน่หนูต้องไปขออยู่ตรงนู้นดีกว่าหนูไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า ฟ้าจะมืดอีกครั้ง หนูอยู่ตรงนี้หนูอยู่ตรงนี้ รอดคืนนี้ รอดตรงรอดคืนนี้คือหมายความว่าไง ที่ฉันต้องมาอยู่กับ ไม่ใช่ว่าคนอื่น ขอร้องละอย่าเปิด ควรปิด เห็นไหมเนี่ยควรปิด มันใช้งานยังไงอีกนะ คือระดับชั้น ฉันจะไป ฉันจะออกจะออก
เออแรงหนุ่มพ่วงทำงาน ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้คราวหน้าว่าหนูจะมาที่นี่อีกนะคะบ๊ายบายทุกคน